ภาวนาอย่างไรตายแล้วไม่เกิด โอ้โห คำถามนี้ ท้าทายแล้วก็น่าหาคำตอบมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยค่ะ จากไลฟ์ EP 116 ของครูเมตตาอุทกะพันธุ์นะคะ ช่องเถรวาทวิถี ZEN ค่ะ
ครับผม
ท่านให้แนวทางไว้ได้น่าสนใจมากเลยเกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละค่ะ
ใช่ครับหัวข้อนี้จริงๆแล้วก็เป็นความปรารถนา สูงสุดเลยก็ว่าได้ของผู้ปฏิบัติธรรมหลายๆท่านนะครับที่อยากจะเข้าสู่นิพพานไม่อยากกลับมาเจอทุกข์ในสังสารวัฏอีก
อือหือ
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะเน้นไปที่วิธีการปฏิบัติที่ครูเมตตาท่านเรียกว่าเถรวาทวิถี ZEN ครับ
เถรวาทวิถี ZEN น่าสนใจค่ะงั้นเราเริ่มตรงนี้เลยทำไมล่ะคะทำไมการไม่กลับมาเกิดมันถึงเป็นเป้าหมายที่ สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะในทางพุทธศาสนา
ครับคือโดยพื้นฐานเลยนะครับการที่เรามีตัวตนเนี่ยที่ประกอบด้วยขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์โดยธรรมชาติเลยที่เรียกว่าขันธภัย
ขันธภัย
ใช่ครับ คือเป็นภัยที่มันติดตัวเราตลอดเวลาเลยไม่เหมือนพวกภัยธรรมชาติที่นานๆมาทีอันนี้มันอยู่กับเราตลอด ทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากแล้วที่สำคัญสุดๆเลยคือทุกข์จากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นเราเป็นของเรา
อ๋อการยึดติดนี่เอง
ครับ แล้วการเวียนว่ายตายเกิดโดยเฉพาะถ้าไปเกิดในที่ไม่ดีที่เรียกว่าทุกขติภูมิเนี่ยมันน่ากลัวมากนะครับโอกาสพลาดตกไปมันเยอะกว่าจะได้กลับมาเกิดดีๆอีก
เข้าใจเลยค่ะว่าต้นตอคือทุกข์ที่มากับการมีตัวตนการมีขันธ์ห้านี่เองแล้ววิธีเถรวาทวิถี ZEN ที่ว่าเนี่ยมีหลักการสำคัญยังไงคะที่จะพาเราออกจากวงจรนี้ได้
ครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับคือการเข้าถึงหรืออาจจะใช้คำว่าการตระหนักรู้ถึงสภาวะที่เรียกว่าจิตเดิมแท้หรือจิตว่าง
จิตเดิมแท้จิตว่าง
ใช่ครับ สภาวะนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับมันเป็นธรรมชาติพื้นฐานที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้วเหรอคะ
มีอยู่แล้วครับแต่มันถูกความคิดปรุงแต่งต่างๆเนี่ยบดบังเอาไว้ วิธีการที่ครูเมตตาท่านเน้นย้ำก็คือการพลิกหรือชำเลืองกลับเข้ามาดูที่ใจ
พลิกชำเลืองดูใจ
ครับ ชำเลืองเข้ามาดูที่ผู้รู้ข้างในเนี่ยเพื่อเห็นหรือสัมผัสสภาวะที่มันว่างๆสงบๆรู้ตัวเฉยๆนะครับพอเราเห็นหรือตระหนักรู้สภาวะนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเราก้าวข้ามฝั่งเลยนะครับ
ก้าวข้ามฝั่ง
จากฝั่งทุกข์ที่ปกติเราใช้แค่วิญญาณรับรู้ไหลไปตามความคิดความยึดมั่นต่างๆเนี่ยไปสู่ฝั่งพ้นทุกข์ทันทีเลยนะขณะนั้น
โห ฟังดูเหมือนเปลี่ยนฐานการรับรู้เลยนะคะ แล้วที่ครูเมตตาพูดถึงบ่อยๆว่า ต้องเห็นทั้งสองฝั่งพร้อมกัน อันนี้คืออะไรคะ แล้วเราจะฝึกยังไง
ใช่ครับ เห็นทั้งสองฝั่งเนี่ยคือสภาวะที่เราดำรงการรับรู้อยู่บนฐานของจิตว่างนะครับ ซึ่งมันนิ่งๆ เฉยๆ ไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะธรรมอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือไม่รับรู้สิ่งที่มันปรากฏเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย
อ๋อ
เช่น ลมหายใจเข้าออก ความรู้สึกทางกาย เสียง ความคิดต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป เราก็รู้มันไปพร้อมๆกัน
อืม
พูดง่ายๆคือมีความว่างที่รู้เป็นพื้นหลัง แล้วก็มีสิ่งที่ถูกรู้ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างหน้า
เหมือนมีฉากหลังที่นิ่งๆ กับมีตัวละครที่เคลื่อนไหว
ประมาณนั้นเลยครับ ครูเมตตาท่านอุปมาเหมือนแม่โคที่เล็มหญ้าไป คือรับรู้สิ่งที่เกิดดับ แต่ก็คอยชำเลืองดูลูกน้อยอยู่ตลอด คือไม่ทิ้งฐานจิตว่าง อันนี้มีในพระสูตรนะครับ โกสัมพิยสูตร
อ๋อ ค่ะค่ะ
นี่แหละครับ คือการฝึกให้มีสภาวะเดียวกับพระอรหันต์ คือท่านมีปกติเห็นสองฝั่งนี้พร้อมกันอยู่แล้ว
โอ้โห แสดงว่าฝึกได้ในชีวิตประจำวันเลยสิคะ ไม่ใช่แค่ตอนนั่งหลับตา
ถูกต้องครับ ทำได้ตลอด ยืน เดิน นั่งนอน ทำงาน คุยอยู่แบบนี้ก็ได้ครับ
แล้วประโยชน์ที่จับต้องได้เลยในชีวิตประจำวันล่ะคะ นอกเหนือจากเป้าหมายระยะยาวเรื่องไม่เกิดแล้ว
ประโยชน์เฉพาะหน้าเลยนะครับ การที่เราหมั่นชำเลืองกลับมาที่ฐานจิตว่างบ่อยๆเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มกำลังสติ สมาธิ และก็ปัญญาญาณโดยตรงเลย
อ๋อ พอมีกำลังตรงนี้ปุ๊บ เวลาความคิดอารมณ์หรืออะไรมากระทบเนี่ย เราจะหลุดออกมันได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ถึงแม้ตอนแรกๆมันจะเป็นแค่การหลุดพ้นชั่วคราที่เรียกว่าตทังควิมุตตินะครับ
ครับตทังควิมุตติ
ใช่ครับ แต่มันก็ช่วยให้ทุกข์น้อยลงทันที แล้วพอกำลังมากขึ้นขึ้นเนี่ย มันก็จะช่วยชำระล้างกิเลสต่างๆ แม้กระทั่งกิเลสละเอียดที่นอนเนื่องในใจที่เรียกว่าอนุสัย
ลึกซึ้งจัง
ครับ แล้วมันยังช่วยลดทอนกำลังของวิบากกรรมเก่าได้ด้วยนะ เพราะพอใจเรามีฐานที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบง่ายๆเนี่ย การสร้างกรรมใหม่มันก็น้อยลง ใจมีกำลังเผชิญผลกรรมเก่าได้ดีขึ้น
ชีวิตก็เบาสบายขึ้น
แน่นอนครับ เราจะเป็นนายของขันธ์ห้าไม่ใช่ทาสของมัน ครูเมตตาท่านถึงบอกว่า วิธีนี้เป็นทางลัด หรือสุขาปฏิปทาคิปปาพิญญา คือปฏิบัติง่าย สบายแล้วก็รู้แจ้งได้เร็วครับ
ฟังดูแล้วการฝึกแบบนี้ก็เหมือนเราเตรียมตัวตายไปในตัวด้วยหรือเปล่าคะ ใช่เลยครับชัดเจนมาก การที่เราคุ้นเคยกับการอยู่กับจิตว่างเนี่ยมันก็คือการฝึกทิ้งขันธ์ห้าไปเรื่อยๆฝึกปล่อยวางความยึดมั่นในกายในความคิดในความรู้สึกอยู่ตลอด
อือฮึ
พอถึงเวลาที่เราต้องละสังขารจริงๆเนี่ย จิตที่มันคุ้นเคยกับการไม่ยึดเกาะแล้วมันก็จะไม่ไปแสวงหาที่เกาะเกี่ยวกับอะไรอีก
ไม่มีเชื้อ
ถูกต้องครับไม่มีเชื้อคือตัณหาอุปาทานที่จะนำไปสู่การเกิดในภพใหม่ พอไม่มีเชื้อการเกิดการเวียนว่ายตายเกิดมันก็จบตรงนั้น จิตก็เป็นอิสระอย่างแท้จริง
สรุปได้ว่าแก่นของการภาวนาตามแนวทางนี้ เพื่อจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ก็คือการค้นพบ แล้วก็ฝึกฝนที่จะอยู่กับจิตว่าง หรือธรรมชาติที่บริสุทธิ์รู้ตัวของเรานี่เอง ให้เป็นฐานหลักในการรับรู้ แทนที่จะอยู่กับความคิดปรุงแต่งหรือวิญญาณที่รับรู้แล้วก็ยึดไปเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ เป็นการเปลี่ยนฐานที่มั่นจากวิญญาณที่มันเกิดเกิดดับดับปรุงแต่งพาไปเกิดเนี่ย ไปสู่จิตเดิมแท้ หรือพุทธภาวะที่มันบริสุทธิ์ไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะ ซึ่งอันนี้แหละคือประตูสู่นิพพานโดยตรงเลย การฝึกแบบนี้จะทำให้เราเห็นทุกข์ที่เกิดกับขันธ์ห้าได้ตามจริงนะ แต่ใจเราจะไม่เข้าไปเป็นทุกข์ด้วย เพราะเรามีที่พึ่งที่มั่นคงกว่าคือจิตว่าง
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจอยากศึกษาแนวทางนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดตามได้จากไลฟ์ของครูเมตตา อุทกพันธุ์นะครับ ทางช่องเถรวาทวิถี ZEN โดยเฉพาะใน EP 116 ที่เรานำมาคุยกันในวันนี้ครับ มีรายละเอียดเยอะเลย
ค่ะ เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ดูปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ทิ้งท้ายชวนให้คิดต่อนิดนึงว่าถ้าการรับรู้พื้นฐานของเรามันเปลี่ยนไปจริงๆ เปลี่ยนจากฐานความคิดมาเป็นฐานของความว่างที่รู้ตัวแบบนี้ได้ ประสบการณ์ในทุกขณะของชีวิตเรามันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน นอกเหนือจากเป้าหมายเรื่องการไม่เกิด น่าคิดนะคะ
น่าคิดมากครับผม
พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ